ทำไมผักถึงขม นี่แหละ <laughs> โดนมาแล้วปีที่แล้ว เราก็คิดว่าฝนตกเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะเออนะทำให้ยางของผักเนี่ยไม่ ไม่เยอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเข้น้อยฟาร์ม ชาแนล นะครับ วันนี้มาแต่เช้าเลยนะครับ <laughs> วันนี้เอ่อเป็นวันเสาร์นะครับ เป็นวันเสาร์ที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับสำหรับคนที่รอผักนะ ที่จริงวันนี้อยากไลฟ์สดนะ แต่ที่จริง จะไลฟ์สดก็คือว่าวันนี้จะต้องส่งผักให้ลูกค้านะครับ ก็คือนี่แหละครับ เพื่อนๆเห็นตามนี้แหละก็คือผักสลัดอย่างเงี้ย แต่ทีเนี้ย ผมชิมละมันไม่ได้ <laughs> มันไม่ได้หมายความว่าคือผักเราอ่ะก็คืออายุของเขาอ่ะพอรับประทานแล้วล่ะครับ ก็มีความกรอบความสดแน่นอนนะครับ แต่ทีนี้รสชาติไม่ได้เลย <laughs> เนื่องจาก ฝนนะครับ เพื่อนๆดูนะ <coughs> เนี่ยตามร่องน้ำอย่างเงี้ยครับ สองสามวันที่แล้วนะครับ ฝนตกหนักมากนะครับ ฝนตกตกหนักมาก มันก็เลยแบบ อ่าส่งผลต่อรสชาติแน่นอนนะครับ ทีนี้ผมก็เลยว่า เอ๊ะวันนี้ในเมื่อทำส่งผักไม่ได้แล้วล่ะ ก็คือเช้าเนี้ย กำหนดว่าจะต้องส่งพวกนี้ครับ ส่งทั้งหมดเนี่ยให้ลูกค้า แต่ทีนี้ส่งไม่ได้ก็เลยกลายมาเป็นว่า อย่างนั้นเรามาทำคลิปให้ความรู้กันดีกว่าว่า เอ๊ะผักสลัดเนี่ยทำไมถึงมีรสชาติที่ ขมหรือว่ารสชาติไม่ดีนะครับ เกิดจากอะไร อย่างนั้นเราก็มาไขข้อกันตรงนี้เลยนะครับ ผักสลัดนะครับ รสชาติที่ไม่ดีหรือว่าส่วนใหญ่จะขมเนี่ยก็จะเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เราก็มาแจกแจงกันในเรื่องของสาเหตุก่อนนะครับ สาเหตุที่ทำให้ผักขมอ่ะแน่นอนเลยนะครับ ก็คือปัจจัยหลักๆเลยก็คือว่า โดยธรรมชาติของผักสลัดเนี่ยเราจะต้องสเปรย์น้ำสักสาม สามรอบต่อวันนะครับ เช้ากลางวันกลางวันก็ช่วงบ่ายๆนะครับ กลางวันเย็นเนาะ อย่าให้ผักอ่ะแบบว่าเฉานะครับ ถ้าผักเขาเฉาเราเห็นว่าผักเฉาปั๊บเนี่ยยางเขาจะเยอะนะครับ ยางเขาจะเยอะ เอ่อ ก็จะทำให้ยางพวกนั้นน่ะก็จะมีรสชาติขมนะครับ ขมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องสเปรย์น้ำนะครับ หรือว่านี่โหดหน่อยน้องพีทก็จะรดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็ถ้าคนไหนมีแบบละอองฝอยๆกว่านี้ก็จะดี เพราะว่าไม่ทำให้ผักช้ำ แต่พอดีเราทำผักชนิดที่แบบว่าใบใบใหญ่เนาะ พวก cos พวก butterhead พวกเอ่อ baby cos หรือว่าไอ้พวกเนี้ยพวกใบใหญ่หน่อยเราก็จะลดอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับ แต่ถ้าท่านไหนที่สามารถมีสเปรย์หรือว่าเป็นเอ่อสปริงเกอร์ฝอยได้ก็จะดีเยี่ยมเลยนะครับ อย่างเงี้ยนะให้น้ำสักสามเวลาเนาะ แต่อันนี้ก็คือ <laughs> เราจะบอกสาเหตุที่สองแล้วครับ ที่ทำให้ผักขมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อกี้นี้ผักเหี่ยวไปแล้วนะ เพื่อนๆอย่าทำให้เขาเหี่ยวแค่นั้นเองนะฮะ อย่าทำให้เขาเหี่ยวเขาก็จะไม่ขมนะครับ อย่างดู Red Cos อันนี้ไม่ค่อยขม ผมชิมแล้วนะเมื่อกี้เนี้ยผมผมผมชิม ไปแล้วล่ะโอเคใช้ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นแปลงโน้นนะ แปลงโน้นไปดูนะครับ อันนี้ Butterhead Butterhead ปีนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ ฝนตกหนักมากในฤดูแล้ง <laughs> ตกทุกวันนะครับ ไม่สวยแต่ผมชิมไปละมันจะติดขมนิดนึงอ่ะวันนี้ผมก็เลยตัดใจไม่ให้ลูกค้านะ แล้วก็ baby cos ด้านล่างนู้นนะครับทางหน้าน้องพีทที่รดน้ำอยู่ข้างตรงโน้นก็จะมีติดขมนิดนึงนะครับ Red Rabbit ผมว่าก็ติดขมเหมือนกันยิ่งฟิลเล่นะผมว่าอุ้ยขมเยอะเลย <laughs> นั้นนะ ฝั่งนี้ Red Claw นะครับเมื่อกี้นี้บอกว่าผักเฉาไปแล้วนะครับหนึ่งแล้วนะเหตุผลหนึ่งข้อแล้วนะที่ทำให้ผักขมนะครับเหตุผลที่สองเนาะอ่ะ เหตุผลข้อที่สองนะครับก็คือในเรื่องของฝนนะครับอ้าวถามว่า ฝนตกก็น้ำเยอะนะแล้วทำไม <laughs> ทำไมผักถึงขมนี่แหละ <laughs> โดนมาแล้วปีที่แล้วเราก็คิดว่าฝนตกเยอะๆเนี่ยเขาน่าจะเออนะทำให้ยางของผักเนี่ยไม่ ไม่เยอะนะเขาน่าจะลดความขมได้น่าจะดีนะผักน่าจะเจริญงอกงามนะ คือความคิดของถ้าเรา ถ้าเราทำผักจริงๆอ่ะเราจะทราบเลยว่าฝนเนี่ยครับเป็นปัญหามากเลยนะสำหรับการทำผักสวนครัวนะครับก็ถ้าเราทำเยอะๆเนี่ยฝนก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ทำลายอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับผักสวนครัวเนาะของเราเนาะเพราะฉะนั้นเขาจึงมีการทำเป็นโรงเรือนอัจฉริยะนะครับมีหลังคงหลังคาขึ้นมาอันนั้นนะช่วยได้นะครับแต่ปีนี้ผมดูละ <laughs> ถ้ามีโรงเรือนอัจฉริยะจริงหรือว่าเราทำหลังคาให้จริง เป็นพายุด้วยลมมากกว่านะครับกระเจิงหมดนะครับ <laughs> แทบไม่เหลือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าฝนตกแล้วทำให้ผักขมได้ยังไงก็คืออย่างก่อนหน้านี้นะครับตกติดกันเลย สองสาม วันนะครับพอตกติดกันเลย สองสาม วันเนี่ยจึงทำให้เราแบบ ไม่ยอมรดน้ำเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะตายนะฮะแล้วทีนี้ พอเราไม่รดน้ำนะครับสัก สองสาม วันเพราะเราคิดว่าเรากลัวเขาตายไงแต่ก็ตายจริงนะบางต้นนี่ก็เน่านะครับถ้าระบายน้ำได้ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะเน่านะครับแล้วก็ทีนี้พอเมื่อวานเนาะช่วงเช้าเขาก็หยุดตก <coughs> แต่ทีนี้พอมาช่วงบ่าย ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงอ่ะเราก็ยังไม่รดน้ำให้เขานะเพื่อนนะเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่ากลัวเขาจะตายนั่นแหละเพราะว่า เราก็เลยปล่อยเขาทีนี้มันก็เฉา <laughs> พอแดดจะจัดเขาก็เฉานะครับช่วงบ่ายไอ้เราก็เอาแล้วถ้าเห็นผักเฉาเนี่ยยังไงนะครับยังไงก็ต้องขมอยู่แล้วล่ะเมื่อวานเมื่อวานแค่เฉาช่วงบ่ายเองนะเพื่อนๆนะมีแดดช่วงบ่ายนะครับ ทำให้ผักเฉาลง พอตกช่วงเย็นมาแขกเข้าลูกค้าเข้าเอาลูกชิ้นเอานั่นโน่นนี่มาทอดเกี๊ยวทอดกะว่าจะมาออเดอร์ผักเราด้วยนะครับสุดท้ายถอนไป แล้วก็แช่น้ำตามขั้นตอนวิธีการบอกที่บอกให้เพื่อนๆชิมอะทุกอย่างละ เออคือแช่น้ำเอยอะไรเอยจะได้เพิ่มความฟงความฟินอะไรที่ผมเล่าๆไปนะสุดท้ายนั่งกินขมเพื่อนๆขมติดขมใช่อยู่เวลาลูกค้าหรือว่าแขกทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยกินได้นะเจ้าอื่นขมกว่านี้อีกเยอะแยะ แต่เรา ด้วยความที่ว่าเราชินกับเรากินของดีๆของหวานๆมาเยอะแล้ว <laughs> หมายถึงผักเรานะ อันนี้น่าจะเป็น Red Rabbit นะเพื่อนสวยดี ทีนี้เราก็เลยมีความรู้สึกอุ้ยไม่ได้อะเราเออคือขออนุญาตลูกค้าว่าวันนี้ผมไม่ให้ได้ไหมแล้วก็ที่เอ่อเอามาเอามาเอามานั่งเป็นเครื่องเคียงมานั่งกินกับลูกชงลูกชิ้นอะไรเนี่ยอันนี้เราไม่คิดตังค์อยู่แล้ว เพราะว่าเราเรามีความรู้สึกว่าของเราไม่ดี <laughs> ของเราไม่ดี เราก็เลยมีความรู้สึกโอ้ยดีนะที่เอามาชิมวันนี้ก่อนเพราะว่าวันนี้นะออเดอร์เยอะมากโดยเฉพาะตัว baby cos ตรงนี้เพื่อนๆนี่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 คุมนี้อุ้ยกำลังน่ากินเลยนะเนี่ยดีเกือบเกือบจะสูงไปแล้วแต่ก็กินได้อยู่นะครับอายุเขายังได้นะเราก็กะจะส่งหลายเจ้าเลยนะครับต้องขออภัยด้วยนะจะคนเอ่อเอ่อลูกค้าท่านไหนที่ดูคลิปผมคลิปนี้นะต้องขออภัยอย่างแรงนะครับก็คือของไม่ดีเราก็ไม่อยากให้อ่ะแต่ทีนี้เราก็ห่วงนะบางคนนี่แบบ ยังไงอะเตรียมแล้วนะหมูอะเตรียมหมูเตรียมออเดอร์หมูไปแล้วออเดอร์ปลาไปแล้วเมี่ยงปลานะเมี่ยงอะไรอย่างเงี้ยเมี่ยงต่างๆทุกคนก็แบบโอ้คาดหวังนะแต่วันนี้ผมก็จะพยายามแก้ไขโดยการเนี่ยให้ให้น้องพีทนะสเปรย์น้ำแบบนี้แหละเพื่อนๆนี่นี่อาจจะดูเฉอะแฉะหน่อยนะนี่ น้องพีทก็สเปรย์น้ำอย่างเงี้ยไว้ก่อน เพราะว่าเพื่อลดยางของเขาดูว่าหลังบ่ายไปอ่ะเดี๋ยวผมมาชิมอีกรอบนึง <laughs> ว่าเขาจะโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแต่ผมดูแล้วเมื่อเมื่อเช้าผมเดินชิมละผมว่ามันจะมีติดขมนิดนึงที่จริงอะถ้าลูกค้าลูกค้าไม่บ่นหรอกรสชาติในลูกค้าบอกว่าโอเคกินได้ ดีกว่าไปซื้อจากในนะที่อื่นๆมาแล้วมีรสชาติขมเยอะแยะมากมายอันเงี้ยแต่ของเราไม่อย่างเงี้ยแต่เรา คุณภาพไม่เต็มร้อยเราก็ไม่อยากให้นะ <laughs> เพื่อนๆขออภัยด้วย อ่ะยืดยาวไปแล้วถามว่าฝนมัน ก็ก็ฝนไม่ละลายเหรอไม่ไม่ไม่ละลายแบบ เอ่อตัวยางมันเหรออย่างเงี้ย ไม่อะฮะ ไม่ละลายไม่พอในฝนนะครับเขาจะมีไนโตรเจนสูงเนาะ มีไนโตรเจนหรือว่ายูเรียแหละสูง แล้วทีเนี้ยคือรสชาติของยูเรียหรือว่าไนโตรเจนพวกนั้นน่ะถ้าอยู่ในผักหรือว่าผลไม้เราเยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะผักนะครับรสชาติเขาก็เปลี่ยนเหมือนกันนะฮะทำให้ผักเราไม่หวานไม่อร่อยนะครับเวลาเวลาทานเข้าไปอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่อันนี้มาหล่อมมาแหลมหน่อยนะเพื่อนๆนะเพราะว่าเลคคอรอปีนี้ค่อนข้างเอ่อกินคอรอปีนี้ ค่อนข้างที่จะขี้เหร่หน่อยนะฮะ ด้วยไนโตรเจนที่ลงมากับเม็ดฝนเนาะเพราะว่าสังเกตดูนั้นเพื่อนเอ่อถ้าฝนตกเนี่ยก็จะทำให้ต้นหญ้าหรือว่า คือต้นไม้อะเขียวนั่นแหละครับตัวยูเรียนะยูเรียที่มากับฝนนะหรือว่า ไนโตรเจนเนี่ยอย่างเงี้ยสูงนะครับมันก็จะทำให้ผักของเราเสียรสชาติได้โดยเฉพาะผักที่ค่อนข้างเซนซิทีฟโดยเฉพาะเอ่อ เอ่อ ผักสลัดอย่างเงี้ยผักสลัดเขาจะ sensitive ในเรื่องของรสชาตินะเพื่อนๆนะเพราะว่าเขาจะมีความอ่อนไหวมากต่อ <laughs> ต่อสิ่งแวดล้อมนะ <laughs> คือความยากของผักสลัดตรงนี้แหละถ้าคุณทำหวานได้ถ้าคุณทำแบบผักสลัดคุณไม่ขมได้ คุณก็จะได้ขายนะครับเพื่อนๆหลายๆคนเพื่อนเกษตรกรหลายคนก็จะได้ขายแบบ มีเท่าไหร่ก็หมดน่ะมีเท่าไหร่ก็หมดอะไรอย่างเงี้ยปลูกเท่าไหร่ก็หมดเหมือนกับของเข้น้อยฟาร์มของเรานะฮะก็ต้องละเอียดละออหน่อยในเรื่องของรสชาติถ้าคุณคิดจะทำผักสลัดนะแต่ก็ ที่เราพูดเนี่ยก็พูดเท่าที่เรารู้นะ <laughs> เพราะว่าเราเองก็อาจจะ คือเราเราเอาใจลูกค้าพูดง่ายๆ <laughs> แต่ถ้างามก็งามเท่าที่เพื่อนๆเห็นแหละแต่ก็คือถ้าลูกค้าเนี่ยคุณจะต้องได้ของพรีเมียมถ้าเราทำไม่ได้พรีเมียมเราก็จะไม่ให้อย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่า ราคามันก็ไม่ได้ถูกนะที่พวกเราขายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝนตกทีปุ๊บผักสลัดมีปัญหาเลยนะครับวันนี้ก็ ก็ต้องทำการละลายเขานะครับด้วยการรดน้ำแต่อย่างถ้าถ้าบางคนนะบางคนที่เขาทำเป็นแบบรางน้ำนะผมเห็นแล้วบางคนที่เขาใส่สาร เอ บี ซี ลงไปสารอาหารลงไปเยอะๆโดยตรงนะครับซึ่งสารพวกนั้นก็จะคือเอ่อ เอ่อไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนี่แหละครับที่เขาใส่ลงไปเขาก็ ก่อนที่เขาจะขายนะเขาก็จะหยุดสารพวกนี้ที่ที่อยู่ในรางน้ำนะฮะแล้วก็ทำการให้ผักของเขาอะดูดกินน้ำเปล่าไปก่อนดูดกินน้ำเปล่าไปสัก ห้าวัน หกเจ็ด วันอย่างเงี้ยครับเพื่อเพื่อรสชาติเนาะเพราะว่าเขาก็รู้อยู่ว่าถ้าผักเขามีเอ่อ สารธาตุอาหารหลักที่เขาใส่ลงไปนั้นเยอะๆหน่อยก็ทำให้ผักเขารสชาติไม่ดีเหมือนกันนะครับนั้นเป็นเป็นแบบผักไฮโดรหรือผักรางน้ำเขาก็จะรู้เทคนิคนี้เหมือนกันนะฮะแต่ทีนี้พอมาแบบทำแบบอินทรีย์ของเราที่ปลูกลงดินอย่างเงี้ยโอเคทุกอย่างอะ ทุกอย่าง ทุกอย่างเราแบบเออดินน่ะเขาเปลี่ยนไปหมดละเปลี่ยนธาตุอาหารพวกนั้นหมดละว่าไม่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 ต้องเข้าสู่ร่างกายของเราโดยตรง ก็จริงนะครับแต่ทีนี้ฝนเนี่ยฝนฝนเป็นอะไรที่แบบมันมันรวดเร็วและรุนแรง <laughs> รวดเร็วและรุนแรงกันเพื่อนเพราะว่า คือมันก็โดยตรงอะนะมาจากฝนมาจากฝนนะไนโตรเจนนะนะแล้วก็เอ่อ ความเหี่ยวนะครับความเหี่ยวเนื่องจากเราไม่กล้ารดน้ำไงเพราะกลัวเขาตายทีนี้แดดก็ดันออกพอออกปุ๊บก็เหี่ยวเลย <laughs> เหมือนอารมณ์สลบเหมือดภายในตอนอ๋อเมื่อวานเพิ่งเมื่อวานเพิ่งจมน้ำอยู่หยกๆนะอะไรอย่างเงี้ยพอมาวันนี้อ้าวเอาฉันออกไปตากแดดเฉยเลยโอ้โหเป็นมนุษย์ก็ยังแทบจะไม่เหลือนะเพื่อนนะเอาใจเขาหน่อยนะครับเพื่อความที่เพื่อความฟินนะเพื่อความฟินของพวกเราเองนะครับเพื่อความฟินของการริมรองไม่ให้เสียอรรถรสในการที่จะกินหมูย่างหรือเนื้อย่างหรือว่าเมี่ยงปลาหรือว่าทานกับเออเป็นผักสลัดกับน้ำสลัดเราโอ้โหน้ำสลัดก็แพงนะเพื่อนนะถ้าได้สลัดที่ไม่ดีไปกินน่ะโอ้ยน้ำสลัดที่ทรงคุณค่าหรือเลิศเลอ perfect สารพัดสูตรที่จะทำกันนะ <laughs> น้ำน้ำน้ำสลัดน่ะแต่ถ้าเจอสลัดที่มันไม่อร่อยอ่ะนี่นี่นี่เพื่อนๆบางต้นก็ยืดแล้วนะเนี่ยเนี่ยยืดเราก็กินเอง <laughs> ทีเนี้ยเอ่อ ถ้าน้ำสลัดแพงๆแล้วมาเจอสลัดที่มันไม่ดีอ่ะเพื่อนๆมันก็จบเห่ใช่ไหมมันก็อืมนะกลายเป็นความสิ้นเปลืองสลัดก็กินไม่ได้น้ำสลัดก็เสียไปซื้อมาก็แพง อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็อยากจะ เอ่อวันนี้มาแก้ตัวแล้วแหละพูดง่ายๆ <laughs> ส่งลูกค้าไม่ได้ก็เลยมาแก้ตัวแล้วก็เลยบอกบอกเทคนิคไปนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าฝนตกเนี่ยทำได้อย่างเดียวคือการระบายน้ำออกให้เขาอย่างรวดเร็วนะครับระบายน้ำให้เขาออกอย่างรวดเร็วเลยหลังจากนั้นปุ๊บ รดน้ำนะครับราดเขาหน่อยล้างเขาหน่อยนะครับเอาให้ดีนะอย่างขี้เหร่ให้ได้วันละหนึ่งรอบก็ได้นะครับแต่วันนี้ฝนเริ่มหยุดตกตั้งแต่เที่ยงวันเมื่อวานแล้วล่ะเพื่อนๆแต่วันนี้พีทก็เลยกล้าแบบสาดใส่หน่อยเพราะว่ามีความคาดหวัง <laughs> มีความคาดหวังว่าช่วงบ่ายเราก็ยังจะส่งผักให้ลูกค้าได้นะครับแต่ไงวันนี้ก็ถ้าเที่ยงไปนะถ้าประมาณบ่ายโมงไป เอ่อพวกเราก็จะมาชิมอีกรอบนึงถ้าได้เราก็จะจัดส่งลูกค้าก่อนห้าโมงเย็นวันนี้แต่ถ้าไม่ได้ แฮ่ต้องเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนะครับก็แห่ต้องขออภัยอย่าง อย่างรุนแรง <laughs> วันนี้นะครับในตุ้งกับหนุ่มพีทเนาะ ของเข้น้อยฟาร์มชาแนลนะครับก็พามาดูปัญหาเอออย่าเรียกว่าปัญหาเลยเป็นคำที่ ไม่บวกอะ <laughs> เราเรียกว่าเราพามาเผชิญนะครับมาเผชิญกับเหตุการณ์ที่จะทำให้เราก้าวไปข้างหน้าดีกว่าเนาะก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งนะที่ คนที่ชอบผักสลัดหรือว่าทำผักสลัดแล้วพูดว่าผักสลัดขมนะครับก็ เก็บไอเดียเก็บเทคนิค อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่โอ้โหสำคัญอยู่นะ <laughs> ทำให้ผักหายขมได้นะเทคนิคพวกนี้ นะครับพวกนี้ไปเอาไปใช้นะครับอะไรดีเก็บไว้นะครับอะไรที่ไม่ดีหรือว่า เอออาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ในเรื่องของคำพูดหรือว่าในเรื่องของวิธีการหรือว่าเทคนิคต่างๆขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ พยายามจะปรับเปลี่ยนให้สมบูรณ์ที่สุดเราไม่ได้เขียนสคริปต์เนาะเราพูดสดเจอเหตุการณ์สดเราเอาสดเลยเอาเหตุการณ์จริงเราทำจริงนะครับเพราะฉะนั้นในตุ้งขนมพีชนะครับขาดตกบกพร่องการใดขออภัยด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ ในสภาวะการอย่างนี้อากาศแบบนี้ทุกอย่างสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ผักดีๆจึงเป็นอะไรที่ ทุกคนต้องการนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ คิดจะทำนะครับดูมะหล่อมมะแหลมอย่างนี้ได้หลายบาทอยู่นะเพื่อนๆ <laughs> อันนี้สำหรับคนที่ปลูกขายนะได้หลายบาทอยู่เนี่ยอย่ามองข้ามเขานะฮะแปลงขี้เลหญ้าขึ้นเต็มเออเราไม่ได้เอาหญ้าขาย <laughs> เราขายแค่ผักเราคิดแค่นี้นะครับแปลงไม่สวยเออเราก็ไม่ได้ยกแปลงเราก็ไม่ยกแปลงไปขายอยู่ดีเราเอาแต่ผักขายนะครับเราเน้นคุณภาพของของเราแต่เพียงแค่ว่า อ่าด้วยสภาพแวดล้อมอาจจะทำให้ตกแต่งสภาพสวนเนี่ยอาจจะดูยุ่งยากหน่อยนะครับปีนี้เพราะว่าเป็นฤดูแล้งที่มีแต่ฝน <laughs> ทุกอย่างมันกลับตาลปัตรนะครับ ทุกอย่างมันแปรผกผันไปหมดเลยนะครับ ก็เลยอาจจะดูทำให้ทุกอย่างยากนะครับ ทุกอย่างยากแต่ ก็ไม่เกินกว่าที่พวกเราจะฟันฝ่าได้นะครับ วันนี้นะครับในตุ้มกับหนุ่มพีทเนาะฝั่งโน้นนะครับ น้องพีทอาจจะมาสวัสดีในการทักทายเบื้องต้นไม่ได้ แล้วก็อำลาไม่ได้น้องพีทกำลัง ให้กำลังใจกับน้องๆแตง ซึ่งไม่ถึง ยี่สิบ วันก็น่าจะเป็นลูกอ่อนๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะ แตงไม่มีปัญหาแตงชอบน้ำแต่ต้องระบายน้ำดีๆนะครับ ยังไงวันนี้เราสองคนสวัสดีครับ